กราบสวัสดีต้นครับเป็นช่องอย่างงามๆพี่น้องมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอฟ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ซีทุกท่าน รูปแบบแนวทาง พ่อขายเกลือ
พ่อขายเกลือค่ะ
เป็นบเจ็ด
ไว้สองสามวันเนาะแอดก็โทรคุยกันไว้จากสองสามวัน
อ่า
อ่าเฮาจังค่อยติดติดต่อเราไปแล้วแล้วโทรคุยกันหลังหวยออกนะคะ
อ่า
อ่าแล้วเลยว่า จะรอไล่สวนกลับเลยแล้วบอก <laughs> มีการคุยเนี่ยค่ะว่าต้องสวนกลับเลยสันละว่า
ได้ทีขี่แพ้ไล่
บ่ต้องรอนานแล้วว่า
ได้ได้ทีขี่แพ้ไล่วะเขาเรียกว่าบ่
อืม แล้ววันสวนกลับเลยสักสิรออะไรสักปล่อยออกมาเลยสันละว่า
มาประกันว่า
สำหรับ
มันเริ่มได้แสนหรอก
สำหรับบนค่ะท่านผู้ชม มันนั่นออกตัวบนเน้น
เลขเขาก็ออกมาว่านนี่พี่น้องเขาถามหากันลิ่นลิ่นลิ่นถามหาพ่อขายเกลือ
ค่ะอ่าเลขวิ่งของเราท่านท่านผู้ชมท่านใดบ่ชอบอ่าเลขที่เราจับคู่ก็เหมือนของแอดนี่แหละค่ะก็เอาตัววิ่งของเราไปค่ะ
อืม
วิ่งบ่หลุดจักเทียค่ะท่านผู้ชม
แมนแมนวิ่ง
วิ่งบ่หลุดจักเทีย
วิ่งแล้วบ่เคยหลุดจักแฉได้พี่น้อง
แม่นอ่าเม็ดตารางวันนี้ก็มาเลขวิ่งของเราก็มาอยู่ที่ตัวกันเหมือนกันค่ะ
อ่า
เพราะว่าเรามาที่ห้าแล้วก็รองที่ศูนย์กับเก้าด้านมาคู่กัน
กอดข้อกันลำลอมทั้งศูนย์ทั้งเก่า
กอดคอกับรอบมาค่ะศูนย์กับเก้า
เรียกวิ่งเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี กอดข้อกันลำลอมบนก็มาเต็มล่างก็มาเต็มวันนี้โอ้หลับหวานจ่วย
ค่ะ คือว่า สายวิ่งก็สิได้เนาะค่ะอ่าคือแอดนี่แอดก็วิ่ง แต่ว่าแอดบ่มีทุนหลายแอดก็วิ่งน้อยๆค่ะท่านผู้ชมอ่าวิ่งล่างในส่วนล่างแล้วก็วิ่งส่วนบนเลยค่ะ แต่ว่าก็แต่ว่าบวกลบคูณหารแล้วก็บ่หลุดอ่างวดละพันค่ะ
ๆอ่า
งวดละพันเงินที่เขาวิ่งค่ะ
ทำอะไรก็เอาเนาะ
ก็สามพันสี่พันค่ะแค่นี้ก็คือคือจบค่ะ
ก็ได้ค่าปากกา
แม่นถ้าเกินนั่นไปแอดก็จะร่วง
ก็ได้ค่าปากกามา
ได้ซ้ำนี้ค่ะ
เฮ็ดเขียนฝากต่อพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี
อ่าเพราะว่าเขาแตะกอนกับบ่ชอบดอกค่ะ สายเดียว
อืม
สายเดียวสายสิญจน์นี่บ่มักตะกี้เอ่อมันมี เอฟ ซี เอ่อเอ่อสองสามท่านที่เที่ยวมาหาค่ะ
เขาจะมาหาหอดบ้าน
เพิ่นว่าแม่น <laughs> เอ่อเพิ่นว่าบ่ต้องหาครูยากวิ่งก็เลย ก็เลยไปตั้งแต่วิ่งหลายก่อนค่ะ
อืม
เพราะว่าวิ่งบ่ขาดทุนจักเที่ยค่ะท่านผู้ชม
อืม
บนเป็นล่างเพราะว่าบนเอ่อสิบบนจังซี่เนาะเฮาปล่อยไปบนจังซี่เฮาก็มีแค่สูงสุดก็แค่สามตัวเฮาก็เอาตัวที่เน้น
อืม นวดมาหันกับซี
เอาตัวบ่เน้นก็น้อยลงค่ะ มันก็ได้บนได้ล่างแบบนี้ทุกงวดค่ะท่านผู้ชม
นวดมาหันกับวิ่งสี่กับสองกับเข่าสี่
อ่าสี่กับสองค่ะก็ตัวละห้าจ้ะค่ะ ตัวละห้าจ้ะค่ะอ่าไปทางไปทางล่างอ่าตัวละห้าไปแต่สองพันห้าแต่ว่ามาถึงพันหนึ่งจ้ะค่ะ
อืม
มันก็โอเคได้ครึ่งต่อครึ่งคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
อืมตัวนั้นสายวิสายวิ่งเฮสนันจันเบือดเนาะ
ได้ครึ่งต่อครึ่ง เออ แมนเพราะว่าแอดนี่อาศัยเอาตัวนี้ค่ะจับคู่เอ่อส่วนมากแล้วแอดก็บ่ค่อยนั่นปานใด
อ่ะไปหาเพื่อนขายเกลือครับตอนนี้
ค่ะเดี๋ยวเราโทรหาพ่อใครแก่ละมึงเนาะค่ะเนาะ
สัมภาษณ์สดๆพ่อขายเกลือครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่จึมๆอยู่พุ่นได้ทีขี่แพะไล่เลยได้เรา
มาเลยแล้วบอก
ไปรออะไรเราอ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ ค่ะ
พ่อ
ครับ
พ่อหวัดดี เอฟ ซี นะพ่อ
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ
โอ้เสียงหวานจ่อยๆเลยหมานข้างนอก
โอ้ยขกลับสมัครหลาย
<laughs>
ฮะ
นี่ก็ตกกันแล้ววะ
เขาล่างกับมาเต็มบนกับมาเต็มมานี่เนาะ
เสียดายเลย
เสียดายไป แสดงว่าซื้อบ่เต็มสูตรเลยเนาะ
โอ้เน้นเนาะเน้นเน้นเน้นสิบแปดหลายว่าสัก
อืมเน้นที่แปดหลาย
จ้ะ
อืมมันก็บ่เป็นหยังเป็นตัวเดียวกันนะแปดหนึ่งหนึ่งแปดแต่ว่าหากไปเน้นตัวหนึ่งแปดหลายจิ
มันบอกกลับเดี๋ยว
สั่นสิบ่ล้านบ่พ่อ
วะ
อยู่เลยจิ
จะไม่แห้งชิ่งกันหน่อย
ไอ้ยา งวดนี่มาเต็มครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวิ่งก็ยังไม่เคยหลุดพี่น้อง
ค่ะ สายวิ่งเนี่ยวิ่งไม่เคยหลุดค่ะ
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้วันที่หนึ่งสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แม่น อ่าบนวิ่งไปตัวไหนพ่อ
ห้าเจ็ดแปดบน
อ่าบนเอาตัววิ่งมาก่อนพ่อ
อืม
ห้า
วิ่งห้า
ห้าเจ็ดแปด
เจ็ด
ห้าสามตัวบ่
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
จับคู่
จับคู่
คู่สามเจ็ด
สามเจ็ด
อ่าสามเจ็ด
สามห้า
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 สามแปด
สามแปด
สามหกรอง
โอ
ลอง้
แค่นี้ละ
สามหก
ขอโทษขอโทษขอโทษคือเขียนให้ใจพี่น้องสามห้าสามหกเอาไงว่าสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดเป็นตัวรอง
อ่ามีบ่พ่อ
แค่นั้นละ
แค่นี้อ่าแล้วเน้นตัวไหนพ่อ
ไอ้เหี้ย
สามแปด
เน้นสามแปด
เน้นไปที่สามแปดเม็ดเดียวแขนแขน
อ่าสายวิ่งเน้นล่ะพ่อ
วิ่งนะวิ่งนะเอาสหาเลย
ห้าเลยบ่ค่ะ
วิ่งหาเม็ด
วิ่งห้า
หาเดี๋ยว
เม็ดเดียวมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์บอกว่า
มา
สายวิ่ง
วิ่งแล้วบหลุดสักทีอีหลีเด้อพี่น้อง
อ่า ถ้าเขาอยากกินหลายเขาก็บ่ได้กินค่ะท่านผู้ชมเขาต้องกินเทละน้อยๆ
วิ่งแล้วมาเต็มอีหลีจะจุ่มว่าดีทั้งทั้งมาทั้งบนทั้งล่างแล้วพอเนาะ
ใช่
ถ้าเขากินเหลียปากเหลียคอได้มันยากค่ะ
อืมเอาย้ำอีกทีนึงพ่อวิ่งเน้นไปที่
ห้าเจ็ดแปด
ฟันไปที่
ห้าเจ็ดแปดอ่าเน้นไปที่ห้า
ส่วนที่สามแปด
ฟันไปที่สามแปดจับคู่บ่ฟันสามแปดบ่พ่อ
จ้ะ
อืมวิ่งเน้นไปที่ห้า
วิ่งไปที่ห้า
สายวิ่งไปที่ห้า
อืม
ลองเจ็ดกับแปด
จ้ะ
จับคู่ไปที่สามเจ็ดสามห้าสามแปด ลองที่สามหก
จ้ะ
เน้นไปที่สามแปด ถือว่าพ่อ
จ้ะ
อ่า
อื
งวดนี้กะจังไหนฝันดีจังไหนค่ะพ่ออ่าหยิบจับลอตเตอรี่แล้วมันฝันดีจังไหนจ้ะอย่าลืมโทรมาบอกเลยนะจ้ะเด้อพ่อ
ม
อืม เพราะ เอฟ ซี เพิ่นได้ เอ่อใส่ปีใหม่ไทยได้แหม
จ้ะ
เอาไว้พ่อ เอฟ ซี นะพ่อ
ขอให้เจ็บสีสุขคน กลับน้ำนี่ล่ะแต่ฟันเดียวๆหลาย
<laughs>
เห็นว่าบังหันบ่กลับ
อืม
เออกลับไปทำไรเจ๊
อืม
ยังเน้นข้างหลายเจ๊
เน้นครับ
อืมบอกตะมูดอก
โอ้ ย
<laughs>
พ่อไอ้สามหกนี่ละบ้างสามเก้าปะ
หันหัวขึ้นนั่งก็ได้
อ่า
โอ้หันหัวหนึ่งน้ำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะเป็นตัวกันไว้สามหกสามเก้านะพ่อเนาะ
เก้า
อืม
เอา ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรบกวนเวลาคุณพ่อทานข้าวอ่ะ
ครับ
อ่าขอบคุณขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลังสิโทรหาพ่อ
จ้า
ครับสวัสดีครับวันนี้ปล่อยบนก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี
<laughs> เราอยากสวนกลับเนาะ
อ้าวหาวดองๆไงได้พี่น้อง
<laughs> ค่ะ
หาวดองๆเลยได้เรา อ่ะเป็นบนตัวเลขหน้าทางครับพี่น้องครับ อาจจะยังอธิบายให้ฟังครับพี่น้อง
ค่ะ พ่อขายเกลือค่ะ งวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ อ่าบนกันล่างค่ะ
อ่า
อ่าวิ่งไปที่ห้าเจ็ดแปด
อ่า
ห้าเจ็ดแปดเน้นไปที่ห้าค่ะ อ่าส่วนจับคู่ไปที่สามเจ็ด สามห้าสามแปด ลองที่สามหกและอย่าลืมสามหกกับสามเก้าและท่านไหนที่ชอบสามหกค่ะ
อืม
อ่าเน้นไปคู่สามแปดค่ะ เน้นไปคู่สามแปด
อืม
อ่าแนวทางเราจะเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนมันก็อยู่ใกล้ๆมือค่ะเดี๋ยวจะโทรไปถามว่าเราจะมีตัวเน้นเพิ่มมอหรือว่าจะเปลี่ยนตัวเน้นมอแบบนี้เดี๋ยวกับแอดก็จะติดตามให้อีกทีนึงเนาะค่ะเนาะ
อ่า พี่น้องครับ เอฟ ซี ใหม่กับกดติดตามไว้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆคลิปใหม่ๆ
ค่ะ
จากทางทีมงานครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าแนวทางของคุณพ่อเพิ่น ก็เหลือล่าง เหลือล่างอีกแล้วก็เดี๋ยวสิสอบถามมือหาเพิ่นฝันหาเพิ่นหยังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ก็เอาบนไปสักก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เอาง่ายๆว่า ห้องพื้นไปก่อน
ค่ะคือปล่อยแนวทางออกมาก่อนค่ะ
รูปแบบแนวทาง พ่อขายเกลือ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ให้โชคให้หมานครับพี่น้อง ให้ร่ำให้รวยคือชูบาเลยพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ค่ะ
ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์
ค่ะ
ส่วน ที่ดีที่สุดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านซอยแชร์กันออกไปได้หลายๆ <laughs> อ่าดังเปรียงปังนะพอเนี่ยเนาะงวดบางหันพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ ลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับ ผมก็จะเอียงลาไปก่อนครับพี่น้อง สมควรแก่เวลา โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องก็ดีใจน้ำสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ